เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเย
คุณจีนคะตกลงว่าจะไปจริงๆใช่ไหมคะเนี่ย
เข็มมันใหญ่แล้วก็แหลมแหลมมากเลยนะคะคุณจีน
จะไปโรงพยาบาลไปบริจาคเลือดหรือว่าจะโดนไล่ออก
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณจีนค่ะคือ เวลามันยังเหลือค่ะเรารอคุณไตตรงนี้เผื่อคุณไตเปลี่ยนใจกลับมาดีไหมคะเนอะ
ใช่ใช่เสียความไต
โอ๊ยคนขี้ขลาดแบบนั้นน่ะไม่กลับมาแล้ว
นั่นนะสิคะเล็กอะไม่คิดเลยนะคะว่าคุณไตจะใจมดขนาดเนี้ยใหญ่ซะเปล่า หมายถึงขานะคะ
อ๋อพูดถึงขาเนี่ยคงเป็นขาใหญ่เตรียมเอาไว้วิ่งหนีอย่างเดียวอะค่ะคุณไตแล้วคุณไตทำจิ๋มผิดหวังอะ
ฉันก็ผิดหวัง แล้วจะยิ่งผิดหวังมากกว่านี้อีก ถ้าพวกเธอเนี่ยยังไม่เลิกถ่วงเวลาฉันสักที ไปได้แล้ว
ค่ะงั้นจิ๋มขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะคุณคะ
เจ๊จิ๋ม เน่ ไปฉี่ที่รถ ฟอร์มเยอะนะยายเล็ก
ค่ะ
เอากระดาษทิชชู่ไปเยอะ
ซับเลือดเหรอคะคุณจีน
ๆเอาไปซับน้ำตา
ฉันก็กลัวเข็มเหมือนกันน่ะ แต่เพื่อบุญนั้นยิ่งใหญ่ฉันก็ต้องทำเพื่อบริษัทนะ
ไปเจ๊
ขอโทษนะครับคุณจีนที่ต้องให้เรื่องเป็นแบบนี้ ผมไม่ได้ขี้ขลาดนะครับ เจ็บนะเนี่ย
ไตเป็นยังไงบ้างลูก
คุณจีนน่ะนี่คุณแม่หาผมขี้ขลาดไม่ยอมไปบริจาคเลือดอ่ะ แถมคนในออฟฟิศยังหาผมเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วอีกอ่ะมันเจ็บนะเนี่ยแม่
แต่อาว่าไตรน่าจะเจ็บมากกว่านี้นะเพราะว่าอาได้ข่าวว่ามนต์สับเปลี่ยนอวัยวะของพี่ชีเนี่ยมันจะสลายภายใน5 นาทีเท่านั้นเอง
เฮ้ย จริงเหรอแม่
ผมบอกแล้วไง ว่าไม่ให้ใช้เวทมนต์เพราะมันทำให้เป็นแบบนี้ นี่ถ้าป้าชีไม่ทำแต่แรกเนี่ยมันก็จะไม่เกิดเรื่องแบบนี้แล้วไตรก็ไม่เลวถึงขนาดนี้หรอก โอเค ด่าจบละไปละ
ตัวเองนี่รีบเลยรีบเลยทำไมมันนิสัยด่าฉันก่อนนะฉันก็ไม่ต้องเสกมนต์ใส่หรอก
ช่อเลยล่ะแม่เพราะแม่คนเดียวเนี่ย
ไตร
ฮะ
อ๋อถ้าฉันทำผิดแล้วแกจะทำไมฉัน
อ้าว
อ๋อหรือว่าจะเลิกเป็นแม่ลูกกับฉัน หรือว่าจะเสกมนต์ใส่ฉันเอาสิเสกเลยเสกสิเสกค่ะพี่เสก
แม่อะโอ้ย
เสก
สวยทั้งขึ้นทั้งล่องเลยเนี่ย
นี่ว่าแม่ทำให้แกซวยอย่างนั้นด้วยเหรอ ใช่สิ
แหลมอีกแล้วอ่ะ
แม่ว่าแม่เสียงแหลมอีกอ๋อใช่สิ แต่ไม่เคยดีแต่นะใจนะเห็นผู้หญิงก็ดีกว่าแม่อย่างนี้มันจะใช้ได้ยังไง ดูสิใจทำอย่างนี้ได้ยังไงพี่เสียใจแม่เสียใจ ไหนอะ ไหนอะทำให้แม่เสียใจมากเลย
ผมไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเปิดออกสิจะได้
ผมไม่ได้ยินแม่
เอาเดี๋ยวเปิดออก
เป็นไรยีวิง ทะเลาะกับตาโจ๊กมาเหรอ
ค่ะ พี่แกทะเลาะกับพี่จีนมาใช่ไหม
อืม
โอ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมมนุษย์นี่เยอะแยะยุ่งยากเข้าใจยากจริงๆเลย ดูอย่างในโจ๊กนี่อยู่ๆก็มาหาว่าวิ้งเป็นกระสือ บ้าไปแล้ว
ก็สือก็ดีดิสบายจะตายมีแต่หัวกับไส้แฮ่ นี่แล้วตาโจ๊กคิดอย่างนั้นได้ยังไงเยวิงฮะ
ก็เมื่อเช้าเนี่ยในโจ๊กเข้ามาเห็นตอนวิ้งกำลังเล่นผ้าคลุมล่องหนอยู่เนี่ยค่ะ
ระวังนะให้คนอื่นรู้ไม่ได้เลยนะเรื่องใหญ่นะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะพี่ไตรอย่างมากวิ้งก็เสกให้เป็นหมาพูดไม่ได้ไปเลย วิ้งเอาตัวรอดได้นะ
โอ้โหเก่งเหลือเกินตามใจแล้วกัน
เอาไปไหนอะคะ
อาบน้ำมาดิไปง้อคุณนายจีนเขาหน่อยนึง
นี่โจ๊กเละ คอยดูนะคราวหน้าจะหลอกผีหัวโกรนไปเลย
เยวิง
ค่ะ
หยิบผ้าคลุมล่องหนมาต้อยพี่หน่อยดิพี่ลืมอ่ะ
โอ้ยพี่ไตรก็ลงมาหยิบเองดิ วิ่งขี้เกียจอ่ะ
วิ้งคนสวยจ๋าตอนนี้พี่โป๊อยู่นะจ๊ะ
ก็ได้ค่ะ โอ้ยโอมจงขึ้นไปหาพี่ไตร วิ่ง เอ้า เฮ้ยในโจ๊กมาได้ไงเนี่ย
วิง นี่ เธอเป็นอะไรกันแน่เนี่ยวิง
เฮ้ย โอ้ย แล้ว เฮ้ย ในโจ๊ก เอ้า พี่ไตร โอ้ย นี่ โจ๊ก
เฮ้ย วิง เธอเป็นอะไรกันแน่วิงเธอเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
ฉัน ก็เป็นนักร้องนำวงเมอร์ลินยังไงเราและตอนนี้ทุกคนเขาก็รอนายตื่นมาซ้อมอยู่นู่นน่ะ
เฮ้ย
เมื่อกี้ตอนที่อยู่ที่บ้านฉันเห็นเธอ แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
ได้สิครับคุณโจ๊กก็คุณโจ๊กหลับไปไงครับคุณโจ๊กฝันอยู่ไงครับ
หลับตอนโพเพเนี่ยผีตากผ้าอ้อมมันไม่ดีนะครับระวังปวดหัว
ปวดหัวเหรอคะพี่โจ๊กงั้นเดี๋ยวแอปผายปอดให้นะ
หยุด น้อง ปอดก็มีอยู่แค่นี้เนี่ยนะ เก็บไว้หายใจเถอะ
นั่นแหละดีนี่หยุดเลยพอจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยแค่ในโจ๊กหลับฝันไปแล้วก็เพ้อเป็นตุเป็นตะเนี่ยฮะ
แล้วเธอรู้ได้ไงว่าฉันฝันเป็นตุเป็นตะเรื่องอะไรฮะ ฉันฝันเป็นตุเป็นตะเรื่องอะไรไหนบอกดิ
เรื่อง
อะไร
เรื่องอะไร ฉันจะไปรู้นายเหรอว่าเรื่องอะไรแล้ว ฉันไปสอบดีกว่า อ่ะ
ซ้อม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 
ซ้อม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 
อ่ะ
มาซ้อม
โลลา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  โดเรมีฟาโซ อ่ะพร้อมกันทุกคน3 4รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไง จะขอลองดูสักที
ตกลงเธอเป็นอะไรกันแน่เนี่ยวิง
รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงแค่ในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ แต่เกียรติกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆ เพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน